สวัสดีครับ นี่คือ Get Talk
เชื่อจริงจังไปว่ะ
แล้วต้องเอาไงวะ
อย่างนี้ไง Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
<laughs> โอเค เอาเนี่ย
ตามใจ
Just Do It Podcast
Just Do It Podcast อยากรู้เรื่องหนัง
ไม่ว่างดู
ก็ฟังได้
Presented by SF Cinema.
สวัสดีเดือนสยองครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมแชมป์ธกิจ
และผมเจอรี่เอชที
ในรายการจอดอ Just Do It Podcast นะครับผม
Just do it อืม
สัปดาห์นี้ฮะ สิ้นเดือนแล้วใกล้เข้ามาเต็มที แน่นอนว่าเทศกาลหลอนอย่างฮาโลวีนก็กำลังจะมาถึง
คนลุกคนลุก
และแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการดูหนังสยองขวัญ และสัปดาห์นี้เดือนนี้เต็มไปด้วยหนังผี
โอ้
จัดหนักจัดเต็มตลอดทั้งเดือน
เป็นเดือนที่ผมดูไม่ได้จริงๆอะคุณ
ทรมานนะฮะ
ทรมานทรกรรมมากนะฮะ
แต่บางเรื่องเจอรี่ก็ดูได้ เพราะมันเป็นมีทั้งแบบ ยังไงดีเอานิทานเด็กๆ มาทำให้ dark
ใช่ Pinocchio
หรือจะเป็นหนังตลกติดผีแต่มีความฮา
อ่า
แต่ที่เหลือครับ สยองเน้นๆ เป็นตายแน่นอนครับ
เดือนในความสยองครับผม
22 ตุลาคมครับ 22 ตุลาคมที่จะถึงนี้เต็มไปด้วยหนังรสชาติแปลก
อืม
แหวกเอาเรื่อง
ครับ
ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ทำไมครับเธอถึงแปลก
โห มีทั้งผี มีทั้งน้าค่อม แล้วก็มี Pinocchio นะฮะ
หลุดโลก
หลุดอยู่อะ
แต่โดยรวมแล้วคือหลอนกันไปทั้งอาทิตย์นะฮะ
ครับผมเพราะว่า เราจะเริ่มจากเรื่องไหนดี
เอาหนังที่พี่โรเบิร์ตก็แล้วกัน
นะครับ เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะเราเพิ่งสูญเสีย ดาวตลกขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชน
ซึ่งถือว่ามีผลงานที่โดดเด่นมากๆในยุคหลังๆ ก็คือพี่โรเบิร์ตสายควัน
ครับ
นะครับ เวลาพูดชื่อพี่เขาปกติถ้าไม่ได้ช่วงนี้ผมก็จะพี่โรเบิร์ตสาย
อืม
<coughs> ควันนะครับผม เสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายต่างๆนานานะครับผม
โรคมะเร็งปอด
แต่ถึงแม้ตัวจะไม่อยู่แต่ผลงานยังคงมี
อ่าเป็น
นะครับผม หลวงพี่กับอีปอบครับผมกลับมาแล้วครับ เราจะขายหนังตลกแบบนี้กับความจากไปอย่างนี้มันไม่ดีครับ เชื่อมากเลยว่าถึงแม้เขาจากไปเขาอยากให้คนดูทุกคนสนุกสนานกันครับผม
ใช่ครับ
หนังตลกสายฮาจากพระนครฟิล์มครับผม รวมดาวตลกไว้แน่นจอ พี่ยัดหา
โอ้โหอันนี้
ชัยโสโลนะฮะตัวนี้นะครับผมไม่ได้เป็น
ครับ
พี่เอสุพัชราใสแล้วนะฮะเป็นยัดห่านะครับผมยัดห่าด่าเช็ดนะครับผม มีน้าค่อมครับจะมาเป็นหลวงพ่อที่ไม่มั่นใจว่าจะพูดว่าไอ้สัตว์ อีกเมื่อไหร่นะครับผม
ไม่ได้ครับผิดศีล
รวมไปถึงพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับ
ครับ
เรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากครับตามชื่อเรื่องเลยครับหลวงพี่นะฮะประจำวัดในเดือนไกลนะครับต้องเจอกับอีผีปอบนะฮะที่ออกมาหลอกหลอนคนในบ้านเมืองแห่งนี้
อืม
นะครับผมความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ครับผมบอกเลยว่าก็คืองานสร้างเว้ยเฮ้ย
อ้าว
ถ้าคุณไปดูอ่ะนี่มันเป็นหนังย้อนยุคนะครับ
พีเรียด
พีเรียดมีงานสร้างที่น่าสนใจอย่างไม่น่าเชื่อถ้าคุณฟังอยู่คุณลองเปิดตัวอย่างแทรกดู คือ costume เนี่ย
ครับ
ยังกับขุนพันธ์
เออมีขี่ม้าเหมือนแบบหนังคาวบอยงั้นเลยนะ
แต่ว่าเปลี่ยน มีช็อตแบบแสงตะวันเหมือนตอนจบขุนพันธ์
เป๊ะ
แต่ว่าเปลี่ยนจากขุนพันธ์เป็นโรเบิร์ตสายควันแค่นั้นเลย
ซึ่งพี่โรเบิร์ตเนี่ยคือเป็นตำรวจยอดฝีมือเลยนะโอ้โหแบบมีความเท่ช็อตกงช็อตกันมาโดนเรียกตัวมาจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วก็ต้องเข้ามาปราบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันมีผีปอบอะไรเงี้ยเข้ามา
ใช่ มีผีไอ้สัตว์อะไรเงี้ยช่วยด้วยอะไรเงี้ย
มึงจะเอาไงไอ้ผีนะ ยัดหานะครับ
เพียหากลัว อะไรเงี้ย
เขา
ครบสูตรครบสูตร
คนดูกลัวคุณแล้วตอนนี้
ก็คือรวมมีมที่เราชอบดูกันในอินเทอร์เน็ตนะฮะมาอยู่ในหนังเรื่องเดียวนะครับผม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนี่ ไม่ต้องมีอะไรมากเลยเนี่ยเอ้ย
ต้องพูดอะไรอีกไหมฮะ
ไม่ต้องมีอะไรแค่นี้ผมก็ดูแล้ว อันนี้พูดจริงนะผมดูเนี่ย
สเกลหนังพีเรียดอ่ะตลก
เกลหนังพีเรียดตลกผีน้าค่อมโรเบิร์ต
นาคอม พี่เอโรเบิร์ตสายควัน
เฮียเขาไม่อยากเป็นพี่เอแล้วเขาเป็นยันหา
พี่เอยัดหาอ้าวยัดหามา
ยันหานะฮะ
ครับ
นะฮะ
ครบ
นะครับผมหลวงพี่กับอีปอบครับผมจัดไปเลย22ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผม
อืม
โอ้โหหนังผีรวมมีมแห่งประเทศไทยผมใช้คำนี้
หนังผีมี Ghostbuster แห่งประเทศไทยปราบผี
ใช่ครับผมโอ้นั่งขัดสมาธินานๆเท้าชา
ทำไมครับ
เวลาเท้าชาคุณทำไงเท้าชา ให้ละกล้องอัดไปเรื่อยๆเลย
กินชาซะหน่อยไหมฮะ
เฮ้ยเอาวละครับเทนะฮะไปเรื่องต่อไปเลยครับเจอรี่จัดให้หน่อยครับ
เรื่องไหนดีฮะ
เรื่องต่อไปเนี่ยมันเป็นการดัดแปลงของ นิทานโบราณใช่ไหม Pinocchio นะฮะ
Pinocchio นี่นะฮะเป็นอย่างที่รู้กันว่าถูกดัดแปลงมาเยอะแยะมากมายนะฮะทั้งฉบับเวอร์ชั่น การ์ตูนของดิสนีย์นะฮะแต่ว่าตัวต้นฉบับเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันเป็นของอิตาลี
เอ้าอีหลีบ่
อิตาลี
อิตาลีนี่
มาเกกาโซตโปเน
มอสซาเรลล่านี่
มอสซาเรลล่าซีพิซซ่า
มันไม่กล้าตัว ถ้าไม่ชาแล้วนี่กลับมาตัดง่ายกันต่อโอเคนะครับผม
กลับมาเถอะนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับ เป็นหนังอิตาลีครับผม
โอ
เรียกว่ากลับไปที่รากเหง้าของตัว
้
หนังสือ นิยายเยาวชนเลยนะฮะ
ซึ่งเหมือนจริงๆมันจะไม่ได้ใสขนาดนั้น
No no ถ้าคุณเคยดูหนังแบบของ Guillermo del Toro อ่ะจะมีความ dark แบบว่าเด็กต้องผ่านวิบากกรรมอะไรบางอย่างนะฮะซึ่ง Pinocchio ฉบับนี้ก็เหมือนเอา เขาเรียกว่าใจความสำคัญอะไรแบบนั้นมานะฮะแบบว่าเด็กต้องแบบเติบโตผ่านความแบบโอ้ยโหดร้ายของสังคม
มัน เพราะว่าในเรื่องนี้ก็คือเด็กที่โตมาจากการผลิตของเล่นหน้าตาผิวหนังเป็นไม้
อ่ะเป็นหุ่นไม้แล้วกัน
เป็นหุ่นไม้แต่ต้องใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ปกติ
คือ อืม
แน่นอนมันก็เหมือนเป็นเรื่องของคนที่มีความแตกต่างทางด้านร่างกายนั่นแหละ ที่ยังอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังเหยียด
อ่ะแน่นอน
เย้ยหยัน
คือคุณเป็นแบบ weirdo อ่ะคุณเข้ากับฉันไม่ได้คุณต้องโดนกีดกันออกสังคมซึ่งหนังก็ทำแบบนั้นเลยฮะแบบว่ายังมีฉากที่น่าจดจำเหมือนในตัวกราฟิกอยู่นะฮะ
จมูกยืดอะไรอย่างเงี้ย
จมูกยืดเพราะว่าโอ้นางชอบโกหกนะ Pinocchio ฮะจมูกอย่างที่เคยได้ยินกันคือโกหกแล้วจมูกยืดแล้วก็จะมีฉากที่ปลาวาฬนะอยู่ในท้องปลาวาฬแล้วเดินทางไปอีกฟากโลกหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่ง ตัวหนังเนี่ยก็ทำให้ดูสมจริงมากขึ้นนะ
แล้วก็ดู dark ด้วย
ดู dark ขึ้น
นะฮะ
นะฮะดูตัวอย่างแล้วแบบโอ้โห
The Dark Pinocchio แล้วภาคต่อไปก็ The Dark Pinocchio Rises นะฮะ
ใช่ คือถ้าไม่ได้ดูว่าใครทำอะไรนี่คือแบบ กิเยโมเดโทโรชัดๆเลยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ Pinocchio ฉบับการ์ตูนนะฮะ
แล้วอยากเจอรสชาติใหม่ละกัน
อยากเจอรสชาติใหม่ นะฮะ
แล้วก็หลายคนผมเชื่อว่าสายหนังยุโรปขาดแคลนหนังยุโรปให้ดูกัน
โดยเฉพาะหนังอิตาลีด้วยนะ ไม่ค่อยมีมาให้เห็น
ใช่และที่สำคัญผมอยากจะแนะนำตรงที่ ผู้กำกับคนนี้ครับผม
ว่าทำของดีใช่ไหมฮะ
โอ้ แมทธิโอ การโรเน่นะครับผมเขาทำหนัง
อืม
มาเฟียอย่างกาโมรานะฮะ ซึ่งผมแนะนำอย่างยิ่ง
อืม แล้วเขามาทำหนัง Pinocchio นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหอยากรู้เลยครับว่าเป็นยังไง
เขาทำแบบหนังหลากหลายแนวมากหนังแฟนตาซีเขาก็เคยทำมาเยอะเหมือนกัน
อืม
ความน่าสนใจเลยก็คือว่าการตีความในแบบที่บ้านเมืองต้นกำเนิดเขาเชื่อเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืมใช่ไงบอกว่าได้กลับไปที่รากเหง้าเลย
แล้วก็เป็นหนังที่ก็นั่นแหละประเด็นสะท้อนสังคม
อืม
น่าจะ dark อยู่
ขนาด Pinocchio นะฮะ
เย้ โอเคครับผมมากันต่อครับผม
เส้นทางสาย dark ยังคงเดินต่อไป
โอ้โหเดือนตุลาคมมันต้องเป็นเดือนที่ dark นิดนึงเพราะว่าสิ้นเดือนมันคือฮาโลวีน
อืม
แต่นั่นแหละฮะหนังฮาโลวีนนะฮะไมเคิลไมเออร์ทิ้งเราไปเรียบร้อยนะฮะไปปีหน้าแทนทำให้หนังสยองขวัญที่หลากหลายเลยค่อยทยอยมาพบกันในเดือนตุลาคมปีนี้
ครับผม
นะครับผม
ซึ่งก็คือ
ผมอยากจะแนะนำเรื่องนี้ก่อนเลยฮะเป็นหนัง เรียกยังไงดีจะบอกว่ารีเมคก็ไม่ใช่ sequel ก็เชิง The Craft Legacy ครับผม หนังสยอง thriller นะฮะแฟนตาซี
อืม
จาก Blumhouse และ Sony Pictures ครับผมดัดแปลงจากหนังสยองขวัญวัยรุ่นสุดคลาสสิก
ครับ
จากยุค 90 ครับ1996 นะฮะมีเนฟแคมเบลเล่นนะฮะ
เอ้ย
ชื่อไทยสมัยนั้นคือสี่แหววพลังแม่มดครับผม หนังจริงอย่าง dark เลย
ทำไมมันฟุ้งฟิ้งงั้นนะ
ผมหนังจริงอย่าง dark ผมเพิ่งได้ดูไม่นานมานี้เอง
ฟุ้งฟิ้งมากเลยอะ
เดี๋ยวผมขอหยิบแผ่นโชว์ดีกว่ามันเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งฮะที่เพิ่งย้ายโรงเรียนไปใหม่แล้วก็พบกับกลุ่มเพื่อน ที่เชื่อในพลังเวทครับผม
อืม
เชื่อในการแบบบูชายัญบูชาเทพ
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอบูชาไปพวกเธอเนี่ยก็ได้พลังพิเศษ สามารถเสกนู้นเสกนี้ทำให้คนหลงรักแต่นั่นแหละความเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะ young and reckless อย่างที่ Taylor Swift เขาว่าไปนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจู่ไปเล็บของเทเลอร์ใช่ไหม
ก็หนังวัยรุ่นไงคุณนั่นแหละพอมัน young and reckless นะฮะฉลาด ยังเด็กและโง่อะมันก็เลยนำพาปัญหามามากมายฮะมันเลยเป็นเหมือนถ้าคุณเคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Chronicles
อืม
ที่เอาเรื่องราวของวัยรุ่นมีปัญหาเยอะแยะชีวิตมากมายมาได้พลังพิเศษเนี่ย The Craft เนี่ยเป็นอะไรแบบนั้นและพอมันมาสู่ยุค 2020 แล้วแน่นอนว่ามันมี story มากมายที่น่าจะค้นหากับเรื่องราวอะไรแบบนี้
อืม
ชีวิตวัยรุ่นความเป็น weirdo ความเป็นคนที่ผิดแปลกจากรูปแบบของสังคม
อืม
ในขณะเดียวกันก็ยังมีพลังพิเศษคล้ายๆกับการมีพลังซูเปอร์ฮีโร่เลยต่างแค่ตรงนี้ต้องไปสวดมนต์นิดหน่อยนะฮะ
อืม แม่มดน้อยกิกิ
นั่นแหละครับ Blumhouse ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฮาโลวีน แฟรนไชส์เยอะแยะมากมาย
คือ ถ้าพูดชื่อ Blumhouse ขึ้นมานี่คือคนลุกแล้วนะฮะ
Get Out Us เยอะแยะมากมายนะฮะนี่แหละเขาจับหนัง horror สุดคลาสสิกจากยุค 90 กลับมารีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม cast ใหม่ทั้งหมดแต่ว่าในตัวอย่างมันมีการอ้างอิงถึงตัวละครบางตัวจากภาคแรกด้วย
อืม
ตามผู้สร้างเขาบอกว่ามันเป็นหนังในจักรวาลเดียวกัน มันเป็นภาคต่อแต่ว่าถ้าไปดู
อ่า
character แล้วก็หลายฉากเนี่ยมันเป็นเหมือนการ recreate remake ฉากดังๆของหนังภาคแรกเนี่ยกลับมา
อืมคือทำให้คนหวนนึกถึงภาคแรกแบบความดีงามของภาคแรกว่างั้น
ใช่ใช่ซึ่งต้องมารอดูกันว่า The Craft Legacy จะสามารถสานต่อ Legacy ที่ภาคแรกทำไว้ได้หรือไม่นะครับผมเพราะว่านั่นแหละทำหนังแบบนี้ค่อนข้างเสี่ยงหนังคลาสสิกเนี่ยไม่แป๊กก็ปัง
อืม อืมแล้วทำว่าเป็นภาคต่อด้วยเนี่ยยิ่งมีความคาดหวังจากคนดูกลุ่มเก่า
ใช่ใช่ใช่ต้องมารอดูกันนะฮะในฮาโลวีน
นะ
เดือนนี้
ครับผม
นะครับผม
หลอนอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าหนังเรื่อง
มิสมะ
ต่อไปนี่คือหนังที่น่าจะฉายได้นานแล้วแล้วก็เลื่อนมาฉายปลายปี
โหเพราะว่าหนังตอนแรกจะฉายมีนาคม
อืม ก็เจอโควิดเข้าไปนะฮะหลอนกันไปนะฮะไม่เป็นไรเราได้มาฉายอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ Malevolent ชื่อไทยคือ หลอกจับผีหลอนจับตาย
โอ้หลอกจับผีหลอนจับตายนะฮะ Florence Pugh นะครับผม
โอ้อันนี้ สุดที่รักของผมครับ Florence Pugh จากไหนฮะ Midsommar ใช่ไหมฮะ
Midsommar แล้วก็มีหนังคุณภาพมากมาย Little Women
และกำลังจะได้ดูใน
นะครับผม
Black Widow ด้วย
โอ้ เธอเล่นหนังสยองอินดี้ของอังกฤษครับผม
ครับ
เรื่องราวของแก๊งนักต้มตุ๋นฮะที่ชอบหลอกคนว่า สามารถไล่ผีจับผีได้
ไปหลอกคนแก่หลอกคนสิ้นหวังว่าบ้านฉันเนี่ยหลอนไปหมดแล้ว
จริงๆเป็นแค่เสียงท่อ
แล้วไอ้พวกเด็กพวกนี้ฮะสองคนนี้คือพี่น้องเนี่ยเข้าไปหลอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่สามารถจะมาแก้ไขปัญหาผีนี้ได้นะฮะแล้วก็ คดีล่าสุดเนี่ยมันหลอนผิดปกติครับสองพี่น้องเนี่ยเข้าไปบ้านนี้เป็นคุณป้าบอกว่าเนี่ยฉันอยากจะให้เธอมาไล่ผีแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยสองพี่น้องก็ได้พบกับเรื่องราวหลอนอย่างไม่คาดคิดครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผีจริงๆ
ครับ
นั่นแหละฮะ ฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกันนะครับผมนักต้มตุ๋นเจอกับผีงานนี้รู้ดิว่าใครจะโดนจับกันแน่
จัดมาดิ
แต่เห็นว่าจากรีวิวนะฮะ
ครับ
หนังมันหักมุมกว่าเรื่องย่อที่ว่ากันไป
อ้าวมีมากกว่านั้น
มันมีแนวอีกแนวหนึ่งซ่อนอยู่ในหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะองค์3ต้องไปหาคำตอบเอาเองนะฮะหนังสยองขวัญแบบว่าอินดี้ที่เน้นขายไอเดียอาจจะไม่ได้ตูมตามอลังการอะไรแบบ Conjuring อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีนักแสดงคุณภาพอย่าง Florence Pugh อย่างน้อยก็น่าจะเชื่อว่าเสียงกรี๊ดของเธอน่าฟังแน่นอนครับ
ตีตั๋วเข้าไปฟังน้องกรี๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันสำคัญนะเวลาเราจะได้ scream queen ในหนังสยองขวัญเนี่ยเสียงกรี๊ดสำคัญมากเสียงกรี๊ดอย่างที่มันน่าฟังอ่ะเสียงกรี๊ดเป็นสิ่งที่เสียงที่ไม่น่าฟังนะ แต่
แต่จะกรี๊ดยังไงให้รู้สึกว่า
กรี๊ดยังไงให้มันแบบดูแบบโอ้ my god Florence Pugh อ่ะ
คนลุก
นักแสดงสายรางวัลน่ะมันเล่นหนีผีอ่ะ จะโดนผีจับหรือไปจับผีก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆคุณจับจองตั๋วได้นะครับผม
Malevolent หลอนจับผีหลอนจับตายนะครับผม 22 ตุลาคมนี้
นี่นะครับถ้าใครสงสัยว่าทำไมเจอรี่ไม่ค่อยพากย์หนังผีเลยฮะ
กลัว
มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ได้ผมพาแบบคุณไหมล่ะ
คุณลองซ้อมแบบ
Malevolent
Malevolent ไม่คุณต้องดูอันเนี้ย
ไม่ได้อ่ะ
Malevolent
Malevolent
หลอกจับผีหลอนจับตายอะไรเงี้ย
ผมต้องพิทักษ์พักรักความแบบ information ของผมไว้หน่อย
คุณลองพูดให้เป็นหนังโรแมนติกดิ
Malevolent หลอกจับผีหลอนจับตาย
หลอน
ความคาดหวังผิดไปแล้วนะตอนนี้
ผมพูดหนังผีได้แต่ผมก็พูดหนังรักไม่ได้เหมือนกันนะฮะผมในอดีตผมเคยทำลายหนังญี่ปุ่นสุดคละสุดโอ้โหสุดที่รักของใครหลายคนไปเรื่องหนึ่งฮะ ตับอ่อนเธอนั้นขอฉันเถอะนะ <laughs>
กลายเป็นหนังผี
หนังฆาตกร
หนัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮันนิบาลหรือเปล่ากินตับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยอะไม่ได้เลยอะ พังพังพัง
ครับอย่าลืมไปดูกันนะครับผม Malevolent หลอกจะผีหลอนจะตายนะครับ
วันไหนครับ
22 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผม ปิดท้ายนะฮะเดือนตุลาคมครับกับหนังสยองที่ผมตั้งตารอที่สุดเพราะผมคาดหวังว่ามันอาจจะเป็นหนังสยองแห่งปีเพราะว่ากระแสจากเทศกาลหลายเทศกาล
อืม
Sundance เอ่ยอะไรเอ่ย
ครับ
บอกว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของ The Babadook และ Hereditary
อืม
นะฮะหนังผีที่เจอรี่ดูไม่ได้ทั้งคู่มารวมอยู่ในหนังเรื่องเดียว
ครับ นี่ขอเคลมบาบาดุกผมดูนะครับทำเป็นเล่นไปผมดู
Hereditary อะ
ไม่ดู
นั่งดูกันตรงนี้มีแผ่น นะฮะ
ครับ
Relic ครับผมกลับมาเยี่ยมผีนะฮะโอ้
อืม
เรื่องราวนะตามชื่อเลยครับสองพ่อแม่สองแม่ลูกนะฮะเรื่องราวตามชื่อครับสองแม่ลูกครับเดินทางกลับมาเยี่ยมคุณยายนะครับผม
อืม
ที่บ้านหลังเก่า
ครับ
แต่ปรากฏว่า คุณยายดูผิดแปลกแหวกชอบกล หรือว่าคุณยายจะตายแล้วกลายเป็นผี มันเรื่องราวมันง่ายๆแค่นี้แต่ความน่าสนใจคือวิธีการเล่าเรื่องครับผม
ครับ
มันไม่ได้เป็นหนังเน้นตุ้งแช่แห่กันทุกฉากอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นหนังที่เป็นไซโคโจ
อืม Psychology
เชียวเช่าเข้าเจอร์
Psychology Thriller
นะฮะ psychology thriller นะครับผมหนังที่แบบว่าหลอกคนจากแบบ กดดันความดุดันอึดอัดภายในจิตใจเหมือนที่เราดู Hereditary แหละ
อืม
มันไม่ตู้มันไม่ปั้งขึ้นมามันเน้นแบบว่าสร้างบรรยากาศหลอนๆให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจก่อนที่ตอนท้ายความหลอนจะระเบิดออกมาครับผม
อืม
นะครับนาตาเลีย ลิกาเจมส์นะครับผู้กำกับอินดี้หน้าใหม่บอกเลยว่าหลายคนบอกว่าเธอเป็นที่น่าจับตาแน่นอนในอนาคตเพราะว่านี่เป็นหนังเดบิวต์ของเธอและได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมจากเทศกาลดีๆอย่าง Sundance
อืมเส้นทางคล้ายๆนี่นะอารีแอสเตอร์เลยเนาะ
ใช่หลายคนบอกว่าถ้าสมมติปีนี้ไม่มีโควิดนี่น่าจะเป็นหนังที่กระแสแรง
อืม
พอๆกับพวก Midsommar Hereditary ปีก่อนๆนู้นเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ดังนั้นเราบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเพราะว่ามันยังไม่มีกระแสเมืองนอกมากมายเหมือนปกติเพราะว่าช่วงนี้เมืองนอกเขาปิดโรงกันอยู่
อืม ปิดโรงหนังกันนะครับ
ดังนั้นเราเป็นคนเอเชียที่ได้ดูเรื่องนี้ก่อนใครอยากจะบอกให้สร้างกระแสไปลองดูกันฮะ ผมว่ามันน่าจะเซอร์ไพรส์ใครหลายคนเลย
อืมนำกระแสเมืองนอกเขาสักบ้าง
ใช่ครับผมโหอยากดูมากคือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่พูดอะไรมากไม่ได้พูดปุ๊บจะ spoil ปั๊บเขาว่ากันมาอย่างนี้
งั้นเลยนะ
ใช่ก็รู้แค่ว่านั่นแหละแม่ลูกกลับไปเยี่ยมคนแก่แต่ว่ามีความลับบางอย่างอยู่มันอาจจะ plot twist อะไรสักทางหนึ่งก็ได้แต่ผมชอบชื่อไทยอะกลับมาเยี่ยมผีแต่ถ้าไปดูจริงแล้วมันไม่ใช่ผีนะจะฮา
อืม
นะ
เยอะอะไรครับเป็นอะไรดีฮะ
กลับมาเยี่ยมหมีอะไรเงี้ยกลับมาเยี่ยมพี่
อืม อยู่ในป่าไงอาจจะมีหมี
กลับมาเยี่ยมอะไร ดอกจำปี
อืม
จำปา
ไปใหญ่แล้วนะคุณนะฮะ
ไปเรื่อยฮะผมอัดอยู่บ้านตัวเองแล้วผมรู้สึกว่า
วันพระวันเจ้าวันผีอะไรก็ไม่เว้นนะฮะ
<laughs> นั่นแหละครับผมนี่คือหนังเดือนตุลาคมที่คุณต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะดูเรื่องอะไรแต่ถ้ามีงบมีเวลาผมบอกเลยว่าจัดไปให้หมดนะครับผมจะได้รู้ว่าเรื่องไหนดีที่สุดไม่งั้นคุณจะกลายเป็นแค่คนที่ตัดสินใจหนังจากแค่ฉากหน้าเท่านั้นซึ่งไม่ดีนะฮะ
ไม่ได้แล้ว
อยากจะรีวิวหนังจริงไปดูให้หมดเลยเดี๋ยวผมมีแผน
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังพอดแคสต์เราทุกคนต้องไปดูหนังอย่างแน่นอน
ใช่ครับไม่เรื่องก็2เรื่องก็10เรื่องนะครับผมไปรอดูกันแต่ผมว่า อยากมาคุยกันเหลือเกินว่า Relic เนี่ยจะเป็นยังไงน่าสนใจเช่นเดียวกันย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม
เชื่อว่าคนมาฟังดูสัปดาห์นี้หลายคนยังไม่ได้ดู800นะฮะนักรบ800 The 800 ผมอยากจะดันเรื่องนี้จริงๆเป็นหนึ่งในหนังที่
ครับ
มันที่สุดปีนึงแต่เปิดปีนี้มา
แนะนำอย่างยิ่ง
ใช่ครับผมฉายอยู่ตอนนี้นะจ๊ะไปดูกัน
อืม
นอกจากหนังดีๆนะครับแน่นอนว่าไปดูโรงหนังที่ SF ก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆเด่นๆประจำเดือนตุลาคมครับ
ถูกต้องเลยครับผมซึ่งเดือนนี้ครับถ้าใครที่ทำงานอยู่ในเมืองนะฮะแล้วแบบชอบดูหนังจะถูกใจเป็นพิเศษเพราะว่าในที่สุดครับ SF Plus เขาก็ได้ร่วมมือกับ Rabbit แล้วครับผมบัตร Rabbit ครับผมยกขบวนความสุขสะดวกคุ้มในบัตรเดียวโอ้ผมชอบมากนะฮะเพราะว่าราคาถูกมาก279
โอ้
บาท และยังฟรีอีกมีอีกโอ้โห SF เขาชอบ top up เยอะมากนะครับผมเพราะว่ามีแพ็กเกจโปรตาม gen ด้วยสำหรับ Student หรือ General นะครับผมค่าธรรมเนียมบัตรก็ฟรีให้นะครับผม รับเงินคืน5 บาทด้วยนะครับเมื่อทำรายงานผ่านบัตรนะครับผม
ไปทำรายการ
ทำรายการ
ไม่ได้ทำรายงานนะฮะอันนั้นส่งอาจารย์
โอ้จะส่งอาจารย์นะครับผม
<laughs> และสำหรับอันนั้นเป็นฝั่งแบบว่าคนเดินทางสาย BTS นะฮะแต่ว่าแน่นอนหลายคนไปดูหนังทีอยากจะดูแบบมีระดับ
ครับ
First Class อะไรอย่างนี้นะฮะ
หรูบ้างอะไรอย่างงี้
ช่วงนี้เข้าโรงหนังน้อยไปดูบางทีก็อยากจะดูแบบอลังการงานสร้างนะฮะ พบกับสุนทรีแห่งความบันเทิงเหนือระดับครับกับ The Producer Package ของ SF Plus ครับผมโปรโมชั่นนี้เด็ดดวงตรงที่เขาขายบัตรชมภาพยนตร์ First Class 12 ที่นั่งปกติถ้าซื้อ 12 ที่นั่งอ่ะมันจะราคาประมาณ 13,200 บาท
เออ
แต่ว่าถ้าคุณซื้อ The Producer Package เนี่ย มันจะราคาพิเศษเหลือเพียง 9,900 บาท
โอ
นะครับถูกไปหลายพันเลย
้คุ้ม คุ้มอันนี้ผมแนะนำคุ้มจริงๆนะฮะ
ถูกไป 3,000 บาทเลยนะ
อยากจะพาสาวไปเดทหรือว่าจะพาคนพิเศษไปแบบดูหนังนะฮะ
คิดกระตุกกระตุก
เอ้ย
คิดไปไกลนะครับผมแต่
ครับผม
SF Plus ยังไม่หมดเท่านั้นใช่ไหมครับเจอรี่
ยังมีอีกครับผมเพราะว่า เจนไหนราคาเดียวเหมือนกันครับผมในแพ็กเกจ SF Plus เนี่ยนะฮะเขาบอกเลยครับว่าสมัครแพ็กเกจของ SF Plus นะทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็น Kids Student General แล้วก็ Senior เนี่ยนะฮะเพียง50 บาทนะฮะจากราคาปกติ 100 บาท
อ๋อลดราคาให้อีก
มีสิทธิโอ้เยอะแยะมากมายลองไปดูกันได้ในแอปนะฮะสามารถซื้อได้เลย
ง่ายมาก SF Plus เปิดแอป SF Cinema ขึ้นมาแล้วก็ โหมีหน้าเลย SF Plus สามารถเลือกซื้อโปรเพิ่มลดโปรอะไรของตัวเองได้
ซื้อได้เลยง่ายมาก
ผมซื้อหลายแพ็กเกจมาสะสมไว้
ครับ
แล้วก็ต่อมาครับผม SF ร่วมกับ GQ ครับผมแพ็ครู้ใจดูหนังครบๆราคาโดนๆนะฮะตัวหนังหนึ่งที่ หน้ากาก Limited Edition ของ GQ ที่มีสายคล้องคอแล้วก็
อืม
ปกติจะเป็นโลโก้ GQ ใช่ไหมตัวนี้มีโลโก้
อืม
SF เพิ่มขึ้นมาด้วยครับผม
อืม
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะมี combo set size M อีกหนึ่งชุดมีน้ำป๊อปคอร์นนะฮะทั้งหมดที่ว่ามานี้ถ้าซื้อปกติเนี่ย580 บาท
อืม
แต่ถ้าซื้อแพ็ครู้ใจพวกเขาจัดให้ไปเลยราคาเพียง299 บาทครับผ้ม
เฮ ย
จำหน่ายแล้ววันนี้ครับจนถึงนี่เลยสิ้นเดือนตุลาคม31ตุลาคมครับผม
ก็ยังคงมีต่อไปนะครับผม
คุ้มๆนะครับ
Exclusive Movie ประจำเดือนนะฮะผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนะครับผม
เย้หนังผลงานสุดคลาสสิกของเบนนี่ชานนะฮะและหลิวเต๋อหัว
โอ้โหพี่ริวของเรานะครับผมซึ่งมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะราคาพิเศษเริ่มต้น140 บาทต่อที่นั่งเท่านั้นทุกวันทุกรอบตลอดโปรแกรมฉาย
ภาพยนตร์อาจจะเก่าแต่นี่คือการ remaster แบบใหม่นะฮะเป็น 4K นะฮะภาพชัดสมจริง
คมชัดแน่นอนนะครับผมและถ้าใครเป็นแฟนตัวจริง รายงานตัวได้ที่ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ Special Edition
ว้าว
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมาจัดในแพ็กเกจแบบกล่องแบบ VHS เลยฮะนึกสภาพ
กล่องวิดีโอ
กล่องวิดีโอและข้างในครับเป็นเสื้อยืดผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะครบรอบ30 ปีแบบสวยงามมากๆผมได้มาแล้วเดี๋ยวใส่เลย
นะครับพร้อมด้วยตัวหนังอีก2 ที่นั่ง
นะครับผม ถูกต้อง 2ที่นั่งในราคาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ
499 บาทครับผม
เอาเกินคุ้มครับผมจัดไปเลย
โอ้ย 300 ชุดเท่านั้นฉะนั้นรีบหน่อยครับ
สำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนอยากกินป๊อปคอร์นที่บ้านนะฮะแน่นอน ป๊อปคอร์น SF ครับสดสดร้อนร้อนๆซ้ำใหม่สดสดต่อวัน
ทำใหม่เลยนะครับ
ทำใหม่สดๆต่อวันนะครับผมสั่งได้แล้ววันนี้ที่ Grab Food Panda และ Line Man ครับผมทุกช่องทางแล้วนะครับผม
ทุกช่องทางที่มีนั่นแหละนะครับ
อีกไม่นานเชื่อว่าอีกเจ้าหนึ่งคงมาแล้วนะฮะ <laughs> มีให้หมดนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าอร่อยที่สุดในการกินป๊อปคอร์นต้องไปนั่งกินและดูหนังในโรง SF Cinema
ซึ่งโรงพิเศษที่ผมอยากจะมาแนะนำทุกคนให้ไปดูนะครับผม
เอ้ยมันเป็นของจองเลยอันนี้
ก็คือ Sigma Cine Stadium นะครับผมซึ่งโรงนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าฟีเจอร์เขาเยอะมากๆนอกจากจอจะใหญ่เบิ่มๆแล้วนะฮะที่นั่งเขายังนั่งสบายไม่ต้องกลัวว่าเวลาคุณจะเดินออกไปเข้าห้องน้ำนะฮะโอ้
จะเหยียบเท้าชาวบ้าน
แบบโอ้เหยียบขอโทษค่ะไม่มีนะฮะเพราะว่ากว้างมากแล้วก็บอกเลยระบบเสียง Dolby Atmos นะครับผม
เย้ปุ้ม
360 องศามาได้ยินหมดนะฮะ
ล่าสุดไปดูหนังอย่างแวนการ์ดนะครับผม ฉากแอคชั่นจัดเต็ม
โอ้
ตูมตามตูมตามเหมาะกับหนังโรงแบบนี้มากนะครับผม
ครับผม อย่าลืมไปสัมผัสความอลังการแบบที่สุดนะฮะได้ที่ Sigma Cine Stadium ที่ SF Cinema เท่านั้นครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเหล่าความสยองและความสนุกที่คุณสามารถสัมผัสได้ในโรงภาพยนตร์นะ SF Cinema นะครับผม
ที่เดียวที่จัดให้ทุกความบันเทิงนะความสะดวกสบายมีครบนะฮะทุกโรงภาพยนตร์ทุกระบบนะ
ใช่ครับผมและถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์แบบนี้ติดตามพวกเราได้ครับในหลากหลายช่องทางที่คุณชอบฟังนะครับ ไม่ต้องไปถามที่ไหนพิมพ์แบบนี้แล้วกันยังไงนะ
จอดอ
just do it
พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ
ส่วนดูภาษาไทยครับ